สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานละร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ Ragnarok Landvers NFT จาก Gravity พี ซี นะ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็จะมาพูดถึง อีกหนึ่งเสน่ห์นะ ของโลก อาร์ โอ นะ คือระบบซื้อขายแลกเปลี่ยนซื้อขายนะ อาจจะเป็นซื้อขายเป็นในเกม ซื้อขายเป็นเงินจริงนะ อ่า อันนี้ก็ต้องมีตั้งแต่สมัยแรกๆนะ ที่บอกว่าทำให้ทีมงานชวนปวดหัวสมัยแรกๆ โอ้ สมัยซื้อขายเป็นเงินจริงเนี่ย มีเซิร์ฟ Ragnarok เปิดก็ซื้อขายบางเซิร์ฟแบบเพิ่งเปิดบางวันวันแรก M ละเป็นพัน M ละห้าร้อยนะ จะเหลือ M ละสี่บาทห้าบาทนะ เพราะของบางอย่างบนอ่าพอเล่นไปนานๆเงินมันก็เฟ้อใช่ไหมบางอย่างเหมือนคาวเหมือนบาโฟเนี่ยสามร้อยล้าน M ละสามบาทคิดดูนะ M ละสามบาทก็ได้หลายพันบาทอยู่นะอ่าของบางอย่างเหมือนพวกการ์ดโกดการ์ดอะไรอย่างเงี้ยขายเนี่ยอย่างอันเนี้ยเป็นเซิร์ฟ test นะคนบางคนคิดว่ามันจะขายไม่ได้ แต่ว่ามีมีหลายคนโพสต์ในกลุ่มนะ แล้วก็มีคนซื้อนะ เพราะว่าบางอย่างนะเขาต้องการเหมือนเหมือนเหมือนซื้อไปทดลองก่อนเซิร์ฟจริงเปิด และคิดว่า อ่า เซิร์ฟเนี้ยเป็นเวอร์ชันเนี้ยของ Gravity เนี่ยรูปแบบ เอ็น เอฟ ที เนี่ยจะได้รับความนิยมเนี่ยเลยคนต้องการซื้อเพื่อจะได้ลองนะ อ่าเพราะว่าถ้าเจอจริงเปิดเงินอาจจะหายากมากกว่านี้นะ เพราะตอนนี้เขาก็จะมีระบบช่วยเหลือผู้เล่นอยู่นะทำให้คนสามารถล่าของล่าของบอสล่าอะไรมา ทำให้เห็นเป็นรูปแบบการเล่นนะบางคนก็อยากได้ของอยากได้เงิน M นะมาอย่างสมมติว่าเขาขายสองร้อยล้านนะสองร้อยล้านก็หนึ่ง M ก็หนึ่งล้านนะ ก็เงิน M ก็บัญญัติตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะแต่ว่าผมเจอเกม Ragnarok สมัยตั้งแต่อายุสิบเจ็ดนะตอนนี้ก็สามสิบเจ็ดนะยี่สิบปีนะสมัยอยู่ปวชนะปวชปีสามนะเออก็ไปเล่นสนุกสนานในโรงเรียนก็ไม่ไปนะ อ่าก็คือว่าอีกหนึ่งเสน่ห์ของมันก็คือระบบการซื้อขายเนี่ยคือค่อนข้างยอดเยี่ยมนะมันก็มีการตั้งร้านแล้วก็เดินตุ๊ดๆบางคนก็ วางของผิดก็ลากบางคนก็ซื้อของถูกไปขายของแพงอะไรอย่างนี้นะบางคนก็เก็งกำไรก็คือว่าเป็นหนึ่งอีกหนึ่งเสน่ห์ของเกม Ragnarok ในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันค่อนข้างโหดหินนะเรื่องบงเรื่องบอทเขาก็ประกาศให้เปิดกันเต็มที่นะแต่เปิดแล้วจะตายเปิดแล้วอะไรกันอีกเรื่องหนึ่งนะอ่าก็เป็นอีกเสน่ห์ตอนนี้นะ โอเคก็ขอบคุณและติดตามรับชมนะ อ่าใต้คลิปเนี่ยก็จะมีลิงก์เข้าเกม Ragnarok Landvers NFT พี ซี Gravity นะอ่าขายของกันสักเล็กน้อยใต้คลิปโดจะมีลิงก์สมัครการเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance สมัครเพียงหนึ่งนาทีใช้เมลในการสมัครยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนสามสิบนาทีความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงแต่ก็มีความเสี่ยงเปิดมาห้าปีนะ Binance อันดับหนึ่งของโลกเลย โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสามของโลกรับผลตอบแทน หนึ่งถึงสี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการเอิร์นรับรายได้รายชั่วโมงเปิดมาแปดปี โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ดียังไงก็ลองสมัครมาเทรดดู สมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้ สามแสน ยู เอส KuCoin ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำมีหลากหลายผลิตภัณฑ์และสกุลเงินเปิดมา สี่ ปี แต่ผมใช้เรื่องการเทรด margin เช่นเหรียญแบบ Binance ปล่อยกู้ สาม เท่า KuCoin ปล่อยกู้ สิบ เท่า หลายตัวปล่อยกู้ สิบ เท่า Gate dot io ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำมีหลากหลายผลิตภัณฑ์สามารถเปิดฟาร์มได้ เค ยู บี Coin ก็ฟาร์มได้เปิดมาเกือบ สิบ ปี สมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้นะครับ LBank ก็จะเป็นอีกหนึ่ง Exchange นะที่มีโอกาสสร้างกำไรเป็นกอบเป็นกำเปิดมา แปด ปีนะ Roblox ก็สายเกมนะติดหนึ่งในสิบเกมสร้างรายได้นะราคาสูงสุดของเหรียญ สิบหก ยู เอส ดอลลาร์ตอนนี้เหลือ ศูนย์จุดสามสอง ยู เอส ดอลลาร์นะ สายเกมฟรีก็ Lolocoin ขุดเหรียญ Bitcoin Ethereum Dogecoin เหรียญอื่นเล่นเกมได้เงินจริงสายฟรีห้ามพลาดนะครับ หรือใครจะซื้อเครื่องขุดก็ได้คลิปนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับ เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย